นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะได้นำเอามีดหลวงพ่อเดิม เป็นประเภทมีดแบบบ้านๆนะครับด้ามไม้ฝักไม้ มาให้กับพี่น้องได้ชม เนื่องจากว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นมีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผมจะพยายามสลับปรับเปลี่ยนมาให้ชมในทุกๆรูปแบบของมีดไม่ว่ายุคกลางยุคไม่ว่าจะยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรประเภทนี้นะครับจะนำมาให้กับพี่น้องได้ชมทั้งมีดที่ เป็นมีดด้ามงาฝักงามีดสองกษัตริย์สามกษัตริย์จะสลับปรับเปลี่ยนมาให้ท่านได้ชม แต่ส่วนใหญ่ก็จะนำเอามีดแบบบ้านๆเอามาให้กับพี่น้องได้ชมวันนี้ก็จะเป็นมีดแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆขนาดกำลังน่าพกพา เอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมนะครับมาทางเบอร์โทร 0863529656 จดเบอร์โทรไม่ทันดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับผมแปะเบอร์โทรแปะ QR code ของไลน์ไว้เรียบร้อยติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะเอามีด มาให้กับพี่น้องได้ชมเป็นมีดแบบบ้านๆเริ่มที่มีดด้ามเล็กนี่ก่อนนะครับ ความยาวของมีดเนี่ยขนาดปากกาก็คือประมาณ5นิ้วประมาณ5นิ้วครึ่งนะครับ รวมด้ามแล้วฝักนี่5นิ้วครึ่ง เป็นมีด ขนาดปากกานะครับแต่ว่าเป็นขนาดแบบด้ามไม้ ดังนั้นมีดแบบนี้จะมีความบึกบึนมากกว่าด้ามงาฝักงาที่มีขนาดความยาวประมาณสัก5นิ้ว5นิ้วครึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่อยู่ในขนาดไซส์ของมีดปากกานั่นเองนะครับ เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับแต่ว่าการทำด้ามทำฝักนั้นเป็นแบบสไตล์บ้านๆ นะฮะแบบนี้ มีดแบบนี้ก็จะมีความ คล่องตัวในการพกพาในปัจจุบันนี้ เพราะว่า คนจะไปไหนมาไหนปัจจุบันนี้ก็ บ้านเมืองเจริญเมื่อบ้านเมืองเจริญเนี่ยการพกมีดเล่มใหญ่ๆไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ พกมีดเล่มเล็กๆอย่างนี้ใส่กระเป๋าไปก็ไม่มีใครรู้ว่าเรามีมีดนะครับแต่ว่ามีดอย่างนี้เนี่ย เรา บูชามาเนี่ยก็เพื่อเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะฮะเป็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ หลายๆท่านเนี่ยแสวงหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั่นหายากมากนะครับ อย่างเช่นเหรียญปี2470นะครับราคาสวยๆนี่หลายล้านเห็นไหมครับ เหรียญปี2482สวยๆก็หลายล้านรูปเหมือนปั๊มปี2482สวยๆก็หลักล้าน แต่ว่า มีดเล่มนี้ ก็มีพุทธคุณครอบคลุมทุกด้านเป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันแล้วราคาที่เราเอื้อมถึงนะครับ แต่เรื่องราคานี่มันเป็นเรื่องสมมุติที่มนุษย์เขาสมมุติขึ้นมาเองตั้งขึ้นมาเองนะครับ แต่จุดกำเนิดของเขาก็คือมาจากหลวงพ่อเดิมเหมือนกันผมว่านะ ถ้าเราเน้นพุทธคุณนะครับไม่ใช่เน้นพุทธพาณิชย์เนี่ยนะครับ ถ้าเน้นพุทธคุณเนี่ยอยากจะใช้พุทธคุณ ความเป็นสิริมงคลความ มีเมตตามหานิยมเนี่ยผมว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว นะเหมาะที่สุดแล้ว และก็เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตาเป็นมีดที่แท้ ดูง่ายเลยนะครับแต่บางคนดูมีดด้ามไม้ฝักไม้ไม่เป็นบอกว่าเก๊มั่งบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้สร้างไว้มั่งนะครับ แต่ผมก็ นั่งยันยืนยันตีลังกายันนะครับว่ามีดแบบนี้เป็นมีดที่หลวงพ่อท่านสร้างเยอะกว่าพวกด้ามงาฝักงานะครับ ถ้าใครบอกเก๊นะ มีร้อยเล่มรับหมดทั้งร้อยเล่มนะครับแต่ต้องเป็นแบบนี้สภาพ ธรรมชาติแบบนี้สวยๆดูง่ายๆแบบนี้นะครับ มีร้อยเล่มรับหมดทั้งร้อยเล่ม แต่ถ้าบอกว่าเก๊นะ รับหมดเลย และผมก็จะเช่าในราคามีดเก๊ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเก๊แล้วคุณจะมาปล่อยแพงทำไมนะผมรับหมดเลยนะครับส่งภาพมาได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วเราบอกว่าเก๊นะ ส่งมาได้เลยนะครับรับไม่อั้น รับไม่อั้นนะครับ แต่ส่วนมากบอกว่าเก๊เก๊ตัวเองไม่มี <laughs> ตัวเองไม่มีนะครับ มีดแบบนี้เป็นมีดดูง่ายสบายตา ได้มาจากชาวบ้านท้องถิ่นด้วยที่เขาเก็บกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว นะครับดูง่ายมากถ้าใช้พุทธคุณอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพุทธพาณิชย์คุณต้องแยกไปอีกถนนเส้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพุทธคุณเส้นนี้เลยนะพุทธคุณเส้นนี้เลยเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่น่าใช้มีปาฏิหาริย์มีประสบการณ์มากมายนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดฝีมือช่างฉิมในยุค ต้นๆของช่างฉิมนะครับ เราดูพวกด้ามพวกความเก่าของไม้นะครับก็จะบ่งบอกอายุได้ว่าอายุเนี่ยโอ้โห นะครับ 80-90 ปีนู่นแหละนะครับ นี่ แล้วเรามาดูศิลปะของช่างเรามาดูธรรมชาติของสนิมขุมที่มันแห้งๆเห็นไหมครับนี่อย่างนี้ นะครับธรรมชาติแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเหล็กเก่าๆนะครับ นี่ ดูง่ายมากเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ย สนิมแบบนี้เลยนะครับนี่สนิมแบบนี้เลยสนิมแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สนิมแดงสดๆนะฮะเหมือนกับเอาเหล็ก ไปตากฝนไว้หนึ่งคืนตอนเช้ามีสนิมแดงๆแบบนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้ เป็นสนิมแบบธรรมชาติสนิมเก่านะครับ สนิมเก่าแบบนี้ โลหะทองเหลืองเป็นโลหะทองเหลืองเก่าที่มีอายุ 80-90 ปี100 ปีโน่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ธรรมชาติการต่อเครื่องไม้เครื่องมือบ่งบอกความเป็น handmade แบบนี้ นะครับเนี่ย พวกผิวของมีดเนี่ยมีรอยตะปุ่มตะป่ำตาม เขาเรียกว่ามันแห้งมันเตรียมร่อนเนี่ยนะครับมีร่องรอยของกบสายเหล็ก มีร่องรอยของสนิมขุมแบบนี้นะครับ ดูง่าย ดูง่ายสบายตานะครับ เนี่ยศิลปะของช่างฉิมเนี่ยดูง่ายมากนะครับเห็นไหม ดูง่ายนะครับมีดด้ามไม้เป็นมีดที่ดูง่ายมากๆนะดูง่ายอยู่ใน safe zone อยู่ในเขตที่ปลอดภัยเนื่องจากว่า คนปลอมแปลงเนี่ยจะไม่ค่อยปลอมแปลงมีดแบบนี้จะไปปลอมแปลงมีดพวกด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้ที่คนกำลังนิยมกันนู่นนะครับ เหมือนเราจะเป็นคนหาปลาเนี่ยมันมีคลองแยกไปสองคลองนะ เรารู้ว่าปลาไปทางคลองซ้ายมาก คนก็จะไปดักอยู่ที่คลองซ้ายเนี่ยเพราะปลาไปมากแต่ไอ้คลองขวาทางด้านขวามันไม่ค่อยมีปลาก็ไม่มีใครไป ไม่ค่อยมีใครไปหรอก ก็เหมือนกับนักปลอมแปลงอ่ะ คนนิยมตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นไปดักรอตรงนั้นน่ะแต่ถ้าคนไม่นิยมมันก็ไม่ไปดักรอก็เหมือนกับเราไปหาปลาเนี่ย คลองแยกทางซ้ายปลาเยอะเราก็จะไปตรงนี้แหละใครๆก็จะไปตรงนี้ไอ้ทางขวาไม่ค่อยมีปลาเราก็ไม่อยากจะไปนะฮะก็จะปลอดภัยแบบเดียวกับ คนที่นิยม มีดปากกามีดไอ้ด้ามงาฝักงาเขาทำปลอมแปลงกันเยอะเพราะว่า คนต้องการเยอะ นิยมเยอะ นักปลอมแปลงก็ไปรออยู่ตรงนั้นนะเยอะนะครับ แต่ไอโซนที่ปลอดภัยก็คือโซนแบบเนี้ยคนไม่ค่อยไป คนไม่ค่อยนิยม เพราะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าเล่นมีดอย่างนี้สะสมมีดแบบนี้นะเป็นมีดที่มีความปลอดภัย ในกระเป๋าสตางค์ของเราปลอดภัยมากๆนะครับ แล้วก็ดูง่ายสบายตาอย่างเช่นท่านดูผิวของมีดเนี่ย ผิวของมีดเนี่ยบางส่วนเนี่ยความแห้งเขาเนี่ยมันร่อนออกไปเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเห็นไหม เนี่ยความเก่าอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับเวลาพกพาแล้วก็ได้วัตถุมงคลแท้ๆของหลวงพ่อเดิมไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงภัยใดๆทั้งสิ้นเนี่ย พุทธคุณนั้นไม่ต่างจากมีดด้ามงาฝักงานะครับพุทธคุณนั้น มีครบทุกด้านทำพิธีถอนคุณไสยมนต์ดำป้องกันตัวจากอาถรรพ์อะไรต่างๆนะครับ จากคนเล่นของจากสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษนะครับ ทำพิธีอะไรต่างๆได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ แถมเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ เมื่อสมัยก่อนเมื่อสมัยเป็นเด็ก มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์หวินชื่ออาจารย์หวินนะอยู่ที่วัดดอนคานะครับท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลวังมหากร ที่อำเภอท่าตะโกนะแต่ท่านไม่ยอมไปอยู่ที่วัดวังมหากร นะไม่ไปอยู่ที่นั่นก็มาอยู่ที่วัดดอนคา ท่านก็พกวัตถุมงคลเต็มเลยนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าท่านก็มาโชว์เณรเนี่ยนะนี่เณรไอ้เณรมาดูเนี่ย ชิ้นนี้นะเว้ย ยิงไม่เข้าเขาบอกว่าฟันไม่เข้ายิงไม่ออกว่างั้น <laughs> เราก็บอกใช่หรืออาจารย์ ใช่ดิฟันไม่เข้ายิงไม่ออกปลอดภัยว่างั้น เอา ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์อาจารย์ท่านก็เฉลยว่า เวลาเขายิงกัน อย่าเข้าไปเวลาเขาฟันกันอย่าออก <laughs> เขาเรียกว่ายิงไม่เข้าฟันไม่ออก <laughs> ถ้าเขาฟันกันอย่าออกไปไม่ต้องออกไปนะครับถ้าเขายิงกันอย่าเข้าไปเขาเรียกว่าฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าฟันไม่ออก <laughs> อย่างนี้นะครับ ฟันไม่ออก ยิงไม่ออกฟันไม่เข้านะพูดสลับไปสลับมานะครับ นี่ ดูง่ายสบายตานะมีดเก่านี่นะมีดที่มีธรรมชาติเก่าๆนี่ดูง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ มีดขนาดเล็กนะขนาดประมาณ5นิ้ว5นิ้วครึ่งเนี่ยนะโอ้โหผู้หญิงนี่พก นะครับพกไปได้สบายนะครับ เนี่ยพกไปได้สบายพกอยู่ในกระเป๋าได้สบาย แถมบางทีป้องกันตัวได้ด้วยนะเนี่ยป้องกันตัวจากผู้คนได้ด้วยนะฮะมีดเนี่ยนะครับขนาด5นิ้วเนี่ยบึกบึนด้วยเห็นไหมครับนี่ หนึ่งเล่มนะครับสวยๆหนึ่งเล่มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอามาดูอีกเล่มหนึ่ง รีวิวสั้นๆนะครับ ผมจะพยายามทำเรื่องมีดหมอให้พี่น้องได้ชมเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง เหรียญจอบใหญ่จอบเล็กของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานไปหนึ่งวิดีโอแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่ผมทำวันนี้2วิดีโอเนื่องจากว่ามีเวลาเยอะนั่นเองนะครับ วิดีโอนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมสลับปรับเปลี่ยนให้กับพี่น้องได้ชม ดังนั้นพี่น้องท่านใดนะครับที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกเนี่ยพยายามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมทำออกมาทุกๆวันนะครับบางวัน2วิดีโอบางวัน1วิดีโอนะครับตามแต่เวลาจะเอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่เอามาให้ท่านได้ชมนี่ดูง่ายสบายตานะครับมีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับอย่างเช่น มีดวันนี้ทั้งสองเล่มเนี่ยดูง่ายสบายตาเป็นมีดจากท้องถิ่นนะครับจากชาวบ้านท้องถิ่น มีดเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดที่เก่านะครับเป็นมีดเก่ามากๆจากชาวบ้านที่ท้องถิ่นเลยนะครับแถวอำเภอตาคลีแถว หนองโพแถวหัวหวายพวกนู้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับมีดเก่าๆนี่ดูง่ายเนี่ยเหล็กโลหะนี่เก่าหมดเลยนะครับนี่เก่า นี่พวกข้าง พวกข้างตรงกันมีดเห็นไหมครับ นี่ แห้งๆแบบนี้นะครับ ศิลปะของมีดเนี่ยเป็นศิลปะของงานช่างสอนนะครับ ตอกลายน่องสิงหัวกลับ หรือลายน่องสิงกลับหัวนั่นเองนะครับ ก็เรามองเผินๆก็จะเป็นลักษณะกนกพวกดอกไม้ใบไม้อะไรพวกนี้นะครับ แต่เขาเรียกว่าลายน่องสิงหัวกลับนะเป็นมีดยุคต้นๆของช่างนะครับเราจะสังเกตร่องรอยของสิวร่องรอยของอะไรนี้มีการปริ้นมีการบิดมีการอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ดูง่ายแหละดูง่ายเพราะเป็นเหล็กเก่าเห็นไหมครับเหล็กเก่ามีสนิมขุมมี รอยกระเทาะของผิว กระเทาะของผิวที่มันแห้งไปรอยกระเทาะไปเราจะเห็นความต่างระดับของผิวเห็นอยู่ไหมครับ เนี่ยความแห้งพวกนี้นะครับ นี่แห้งพวกนี้เห็นไหมครับที่มันรอยมันกระเทาะออกไปนี่เห็นไหมครับ ผดสนิมอะไรพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นเยอะสำหรับมีดเก่าๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็การซ้อร่องเลือดอย่างเงี้ยการซ้อร่องเลือดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับปึ๊ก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 เนี่ยเป็นรอย handmade ชัดเจนนะครับ สีของโลหะขาวนวลเก่าคร่ำคร่าแบบนี้อายุมีดก็ประมาณ90ปีเลยทีเดียวนะครับ ดูผิวของมีดตรงสันมีดเนี่ยมันร่อนร่อนร่อนออกไปเป็นเกล็ดเกล็ดเห็นไหมครับความแห้งของผิวภายนอกเนี่ย ก่อนที่มันจะเก่าจนแห้งแล้วร่อนออกมาเป็นแผ่นนี้ท่านก็ต้องดูว่าเหล็กมันต้องใช้เวลากี่ปีมันถึงจะเกิดสภาพนี้ นะครับ นี่ดูลักษณะการ เป็น handmade ตอกม้วนตอกอะไรร่องสิวร่องอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือไว้เพียบเลยเห็นไหมครับนี่ ทิ้งร่องรอยเครื่องมือไว้เพียบเลยอย่างนี้ handmade เต็ม 100% นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับมีดแบบนี้ นะครับเป็นมีดขนาดความยาวประมาณ9นิ้วนะฮะรวมด้ามและฝักนี้9นิ้วเป็นมีดขนาดพกพา นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับมีดช่างสอนลายน่องสิงหัวกลับนะครับหรือลายน่องสิงกลับหัวก็แล้วแต่ เขาถือเคล็ดว่ากลับร้ายกลายเป็นดีใครมีมีดในลักษณะแบบนี้ก็เหมือนรูปเพชรกลับกลับเรื่องร้ายกลายเป็นดีกลับเรื่องดีๆอยู่แล้วกลับให้ดียิ่งขึ้นอะไรประเภทนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลคำว่าเป็นมงคลก็มีความเจริญรุ่งเรืองเลยนะคำว่ามงคลนะวัตถุที่เป็นมงคล วัตถุอัปมงคลมันก็เป็นความเสื่อมอะไรเนี่ยใครมีครอบครองไว้ก็จะเสื่อมนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นี่ <laughs> วัตถุมงคลนะครับมีไว้ก็เจริญเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับวัตถุมงคล วัตถุอัปมงคลอะไรล่ะที่มีไว้แล้วมันเสื่อมอ่ะนะมันเสื่อม ก็มีหลายอย่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหดูดิครับผิวของมีด ยิ่งดูใกล้นี่ยิ่งสวยนะ ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยยิ่งงดงามนะครับ เห็นไหมครับผิวพรรณเนี่ยเขาแห้งสนิทนะครับแห้งสนิทมากเลย เห็นไหมครับแห้งสนิท นี่แบบนี้ โอ้โหงามดูง่ายนะครับดูง่ายมากๆสำหรับมีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามและฝัก9นิ้วนะครับ9นิ้ว นี่ เนี่ยมีดลายน่องสิง หัวกลับนะครับหรือกลับหัวนั่นเองนะครับลายตอกลายกลับหัวนะครับ ก็มาให้ท่านได้ชมสั้นๆประมาณสัก10กว่านาทีนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ประมาณสัก10กว่านาที มีด2ช่างนะครับ ก็คือช่างฉิมและช่างสอนนะครับ ช่างฉิมเล่มเล็กช่างสอนนี่เล่มใหญ่หน่อยนะประมาณ9นิ้ว ช่างฉิมเนี่ยประมาณ5นิ้วกว่าๆนะครับเป็นมีดขนาดกำลังน่าพกพาเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆสบายตาแบบนี้ พี่น้องท่านใดนะครับที่คิดว่าเป็นประโยชน์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆวันนี้เลยนะครับเข้ามาชมเป็นครั้งแรกเพิ่งรู้จักมิสเตอร์แซมเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอเวลาผมทำวิดีโอออกมาเนี่ยทาง YouTube เขาจะได้เตือนไปว่ามีวิดีโอใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ หมายเหตุไม่ตอบเรื่องเก๊แท้ทุกกรณีนะครับ ท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทร 0863529656 นะครับ เวลาโทรเข้ามาหรือเวลาทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ไม่ต้องถามเรื่องเก๊แท้นะฮะเราพยายามพึ่งพาตัวเองให้ได้อย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยๆนะครับนี่ประมาณนี้ วิดีโอนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับแล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง